วันนี้ดาวเป็นคนหาห้อง
เราหาเองเลยนะที่พักนี้ทุกคนวันนี้เรามาพักที่อุบลค่ะทุกคน ทุกคนดูห้องนะ หลักร้อย
ห้องนี้ประมาณเท่าไหร่นะ ราคาที่เราโทรมาเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยแต่ว่าผมจองผ่านแอปมันเหลืออยู่ประมาณเจ็ดร้อยสิบห้าบาท
เจ็ดร้อยเก้าสิบ ใช่ค่ะทุกคน
นี่
อันนี้คือภายในห้องพักนะอุ้ยเตียงน่านอนมากเลยลุงเตียงน่านอนห้องก็กว้างอุ้ยทีวีจอใหญ่ลุง
เธอลองเปิดโทษทานมึง
อุ้ยทีวีจอใหญ่มี Netflix ไหมเนี่ยว่ามี Netflix ให้เราดูไหมคืนนี้
นี่ไง Netflix
มี Netflix นี่
นี่
มี Netflix แล้ว คืนนี้จะดูเน็ต
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศห้อง
นี่
ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท ทุกคนว่าแพงไหมคอมเมนต์หน่อยเออ
คือบอกว่ากระเป๋าเนี่ย
<laughs> แบกไปใส่แล้ว
อยู่ในตัวเมืองอุบลเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีโซฟาตรงนี้ เฮ้ยนอนเล่นได้
<laughs> นี่มีโต๊ะทำงานด้วยเหรอ
ใช่ มุมแต่งตัวฉันลูกมุมแต่งตัวฉัน
มีไดร์เป่าผมให้
ชอบทีวีนะ ทีวีจอใหญ่เลยเนี่ย ชอบทีวีแล้วก็มาดูตรงนี้
อ๋อ
มุมวางของ โอ้ตรงนี้ตู้เย็นยังใหญ่อะ เนี่ย น้ำท่อซื้อมาอันกระป๋องนึงแต่ตู้เย็นมันใหญ่ นี่อันนี้จะเป็นห้องน้ำนี่
ห้องน้ำสะอาด
มีเครื่องใส่น้ำอุ่นให้ฉันด้วยเพราะฉันชอบอาบน้ำอุ่น นี่ห้องน้ำสะอาดนะเนี่ยทุกคนในราคาเจ็ดร้อยสิบห้าบาทค่ะทุกคนใครว่าไม่แพงกดหนึ่งมาหน่อยอยู่ที่อุบลราชธานีนะคะอยู่ในตัวเมืองเลย
นี่ห้องเป็นแบบนี้
ห้องแบบนี้เลยมีทีวีมีตู้เย็นให้ด้วยมีชั้นวางของมีโซฟาให้นั่งด้วยค่ะ
แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น ข้างล่างเป็นคาเฟ่
ข้างล่างเป็นคาเฟ่
อุปกรณ์อาบน้ำนะก็มีให้หมดเลย เฮ้ยมีหอดอันนี้ตัว cotton bud แชมพู เอ้ยอะไรนะ มี cotton bud มีแปรงสีฟันให้ด้วยดาว
อาบน้ำมีไหมลูก
หมวกอาบน้ำมี นี่ไง
ดีเลยฉันจะใส่อาบน้ำ
นี่หมวกอาบน้ำมี
อันนี้ชื่อว่าคาเฟ่อินนะคะอยู่ที่อุบลราชธานีค่ะทุกคนดูคลิปนะถ้าอยากตามมาก็ตามมาได้นะคะทุกคนดูแบบเรียวๆเลย
เออ แมนบ่คาเฟ่อินบ่
นี่ มึง
เท่ากับจือซื้อบ่ได้ เออจริงด้วยนี่นี่
อ่านมาแล้วคาเฟ่อิน
คาเฟ่อินอุบล เออ
อยู่ในคาเฟ่เลย
ใช่
เนี่ยค่ะทุกคนเผื่อใครมาเที่ยวอุบลกำลังหาที่พักก็ลองดูคลิปแล้วถ้าอยากตามมาก็ตามมาได้นะคะ
รีวิวใน Agoda ประมาณเก้า
เก้าเลย
ดีมาก
ฉันก็ดูอยู่ฉันดูรีวิวแล้วก็ตามมาเลยเนี่ย
อ่ะ
ห้องเนี่ย
เก็บของกัน
เดี๋ยวเราขอเก็บตัวเอ้ยเก็บตัว <laughs> เราขอเก็บของแล้วก็จะพักก่อนนะคะทุกคนวันนี้มาเที่ยวอุบลราชธานีรอบหน้าอยากให้ไปเที่ยวจังหวัดอะไรคอมเมนต์แนะนำมาได้เลยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบาย good night ค่ะขอนอนก่อน เฮ้ยเตียงนุ่ม
โดดเลย